นี่คุณทำอะไรแม่ฉันอะ
ก็แม่เธอกับแฟนเด็กติดหนี้ฉันไง
แม่ฉันติดหนี้คุณเท่าไหร่
2 ล้าน
2 ล้าน
ถ้าไม่จ่ายก็ติดคุก
ฉันขอเวลา7 วันฉันจะหาเงินมาให้คุณ
ทำไงดีล่ะพี่ พวกเราเพิ่งหามาได้แค่300,000ยังไม่ถึงครึ่งของหนี้ทั้งหมดเลย
มันต้องมีทางสิมันต้องมีทาง อ่ะนี่ พี่เตรียมข้าวกลางวันให้แล้วรีบไปเรียนเถอะ
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้พี่แอน ผมยังย่างไก่ไม่เสร็จเลย
รีบไปเลยไก่เดี๋ยวพี่ย่างเอง
ครับครับดุจริง พี่หรือแม่เนี่ย
เดี๋ยวเถอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปก็ได้ บ๊ายบาย
ไอ้น้องคนนี้นี่
เอ้าแม่
แอน แม่ขอตังค์หน่อย
ขออีกแล้วเหรอแม่ แม่ ตาแม่ไปโดนอะไรมา
โอ๊ย จะเสียงดังทำไม หนวกหู
แม่ยังไม่ตอบฉันเลยนะตาไปโดนอะไรมา
หกล้ม
หกล้มหรือโดนผัวเด็กซ้อม
โอ๊ย ถามมากอยู่ได้ เอาเงินมาเร็วๆ แล้ว แกมีแค่นี้เองเหรอ
ฉันก็มีแค่นี้แหละแม่จะเอาหรือไม่เอา โอ๊ย
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอ อุ๊ยวันนี้พาแฟนมาด้วย
สวัสดีค่ะพี่แอน
กินอะไรกันมาหรือยังจ๊ะ
ยังเลยค่ะกะจะมาฝากทองที่ร้านพี่แอนนี่แหละ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่ตำส้มตำให้กินนะ
แหม เอาใจแต่แฟนน้อง น้องในไส้ไม่สำคัญแล้วมั้ง
เพิ่งรู้เหรอ
เออพี่แอน เมื่อเช้าแม่เข้ามาทำอะไรที่ร้านเหรอ
ก็มาขอเงินเหมือนเดิมนั่นแหละ
ผมสงสารแม่จังเลยพี่ ทำไมแม่เขาไม่รักตัวเองเลย รักแต่แฟนเด็กของเขา
แม่เขาเลือกแบบนั้นเอง ลูกแบบพวกเราก็ได้แค่อยู่ห่างๆ แบบห่วงๆนี่แหละ แกไม่ต้องคิดมากเรื่องนี้หรอก คิดแค่เรื่องเรียนอย่างเดียวก็พอ
ไอซ์ยังมีเขานะ สู้ๆ
ขอบคุณมากนะนุช ถึงบ้านไอซ์จะเป็นแบบนี้ นุชก็ไม่ทิ้งไอซ์ไปไหน
นุชก็ไม่ได้รวยเหมือนกันไอซ์ยังไม่ทิ้งนุชไปไหนเลย ทำไมนุชต้องทิ้งไอซ์ด้วยล่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มานี่ ฉันบอกให้มานี่ไง
แม่ นี่คุณทำอะไรแม่ฉันอะ
คนที่ทำคือป้าคนนี้ต่างหาก
หมายความว่ายังไง
ก็แม่เธอกับแฟนเด็กติดหนี้ฉันไง ทวงกี่รอบก็ไม่ยอมจ่ายและที่ลากมาเนี่ยเพราะบอกว่าลูกสาวมีเงินจ่าย ไหนเงินฉัน
แม่ฉันติดหนี้คุณเท่าไหร่
2 ล้าน
2 ล้าน แม่ แม่เอาเงินไปทำอะไรอ่ะตั้ง2 ล้าน ที่หนูให้อ่ะแม่ไม่พอใช้หรอ
ก็ น้องสินก็ร้อนเงินน่ะแม่ก็ต้องหาเงินมาให้เขาสิ
แม่
อะไร ฉันไม่ผิดนะ คนเป็นแฟนกัน ก็ต้องให้ตังค์กันใช้สิ ใช่ไหมจ๊ะ
หน้อย ไอ้แมงดา
อย่านะอย่าทำน้องสินของแม่
เฮ้ย ฉันไม่มีเวลาทั้งวัน จ่ายมาเร็วๆ
ฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
ถ้าไม่มีเงินก็รอหมายศาลได้เลย
หมายความว่าไง
แม่เธอเซ็นเอกสารกู้เงินกับฉัน ถ้าไม่จ่าย ก็ติดคุก
จริงสิตัวเอง เอารถกระบะที่เขาดาวให้ไปขายสิ
เรื่องอะไรต้องขาย ป้าเป็นคนเซ็นสัญญา ป้าก็รับผิดชอบไปคนเดียวสิ
ตัวเอง แต่นี่ก้อนนี้ตัวเองกับเขาเป็นคนสร้างร่วมกันนะ
เลิกทางนั้นก็เลิกไปเลย เงิน2 ล้านอะไรนั่น ฉันไม่เกี่ยว หาทางออกเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวสิตัวเอง ตัวเองสิน สิน
โฮ้ยดราม่าพอกันหรือยัง ไปหาตำรวจกับฉัน
เดี๋ยวสิ ฉันขอเวลาหน่อยนะ
ไม่เว้ย ฉันให้เวลามามากพอแล้ว
นะคะ ฉันขอเวลา7 วัน ฉันจะหาเงินมาให้คุณ
ก็ได้ แค่7 วันนะ
แม่ แกทำอะไรแม่ฉัน
ไอ้ ใจเย็นๆ เขาเป็นเจ้าหนี้แม่เรา
ไอเด็กเมื่อวันซืน
ทำไงดีล่ะพี่ พวกเราเพิ่งหามาได้แค่300,000ยังไม่ถึงครึ่งของหนี้ทั้งหมดเลย
มันต้องมีทางสิ มันต้องมีทาง
แต่อีกเดี๋ยวเจ้าหนี้มันจะมาแล้วนะพี่
ครบ7 วันแล้ว ไหนเงินฉัน
ฉันเพิ่งหาเงินได้300,000เอง ยังไม่ครบเลย ฉันขอเวลาเพิ่มอีกหน่อยนะ
ไม่รอแล้ว ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เงิน ฉันจะเอาแม่เธอไปโรงพัก
ขอร้องเถอะพี่ พวกเราขอเวลาอีกหน่อยนะ
ไม่
ฉันขอร้องล่ะ อย่าพาแม่ฉันไปโรงพักเลยนะ นะ
ผมขอร้องเถอะครับพี่ อย่าพาแม่ผมไปโรงพักเลยนะครับ
ทุกคน พอได้แล้วค่ะ
หรือว่า
ใช่ ฉันคือลูกสาวของคุณพ่อดนัย หนี้ทั้งหมดของครอบครัวนี้ ฉันจะเป็นคนจ่ายเอง คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออ ไม่ครับ ไม่มีครับ
ดี งั้นก็ไปติดต่อเอาเงินจากเลขาวัน ฉันจะโทรไปบอกเขาให้เตรียมเงินเอาไว้ให้
ครับ
นุช เป็นเรื่องจริงเหรอ แล้วทำไมไม่บอกอะไรไอ้เลย
ก็นุชอยากรู้นี่ ว่าถ้านุชไม่ใช่คนรวย ไอซ์ยังจะรักนุชไหม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะนุช ที่ช่วยเหลือครอบครัวพี่
ครอบครัวไอซ์ก็เหมือนครอบครัวนุชละค่ะ
เดี๋ยวไอจะรีบหาเงินมาผ่อนคืนนุชนะ
ได้สิ มีเมื่อไหร่ค่อยคืนนุชก็ได้
แม่ต้องขอบคุณหนูมากเลยนะที่ช่วยแม่ไว้ แม่ต้องขอโทษ ลูกๆด้วยนะที่ทำให้เดือดร้อน แม่จะปรับตัวเป็นคนใหม่ แล้วจะหาที่ขายของ มาใช้หนี้แฟนของลูกเอง
ขอบคุณนะครับแม่ที่คิดได้
ฉันรักแม่นะ แล้วแม่อย่าไปรักคนอื่นจนเป็นหนี้เป็นสินอีกนะแม่
แม่สัญญาจ้ะ จะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว โน้ตมากอดด้วยกันสิลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที